แม่ไอเนี่ยบ่ไปเนาะแม่ไอเนี่ยแต่
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มันยังบ่มาแต่โคก
ว่าเดี๋ยวนี้ฮะ
เมื่อนี้พากันขี่กระบะคอยาวเนาะสิพากันไปขุดแมงขนูนพูนอยู่บ้านสมสะอาด เมืองยังนะแม่บ้านสมสะอาด
บ้านคนไทยขนม
บ้านเมืองยัง
เมืองอย่างจังเลย
เมืองไกรสอนติ
เมืองไกลซอนแล้วมึง เมืองไกลชอนไปทางหลังก็ไกลซอนเพิ่นแหละไกลพอพอพอมีอันนะ
เมืองไกรสอน เมืองเมืองนครไกรสอนพี่น้อง
ไปทางนี้แหละ
แขวงสวรรณเขตเนาะ
ได้นนลูกเคยกูมาเลยนน
ไปกับ ผู้สาวใหญ่
เห็นจะไกลหมู่เจ้าก็เห็นลูกเคยจะไกลหมู่บอกเรา
เต็มรถมื้อนี้ มีแต่สาวใหญ่
งานที่ไปอ่ะที่
ไปจะพาคนไปใส่
บอกว่า ตอนพวกแทน
ขี่กระบะไปย้อนยึกๆอยู่
รักแม่ จอดแน่
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องนี่ บ้านสมสะอาด
เอาผู้ทานจันเลยเนาะ
เห็นเนาะเกิดก่อนยังบ่ทันเห็น
เออ นี่แล้วทางเข้าบ้าน
มีคำตันก็ยังบ่ใช้
ไกลเติบพี่น้องนั่งรถจนมึนเบิดดาก
เห็นอยู่ต่อ
พญาขี่รถไถนอนบ่คือรถจักร
ไปมาเห็นก่อน
เข้าเข้าทางนี้แล้วก็บ่ไกลปานใดดอกบัดนี้
ไปฮอดแล้วก็เห็นแล้วพี่
ยังบ่เคยมาดอก ยังบ่เคยมาจักเทื่อนะ เออ พากันมาฮอดแล้วพี่น้อง พากันหลังไปแล้วบัดนี้
ตะขามเฮ็ดตะขาม
บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะ ขุดแมงขนูน แมงขนูนใหญ่
น้องตัว
แถวนี้มันหลายเนาะบ้านเฮามันบ่มี
มาเรื่องหักเรื่องดอกมัน
แถวบ้านเฮามันไม่มี
แจ้งงานย่างมาเด้อ เขาไปจะจ่ายจากเขาขายเจ้าเราใดนะ
ขุดเลย
เอ๊ะ
บ่เห็นซ้ำ
ได้ไปซื้อไม้บ้านสมสะอาด
ลายกระดอกกระเดียเนาะมีแต่น้ำไม้จังไผ่
อันนี้จะเป็นไม้
ป้า
ใช้
ตะ โอ้
ฮะ ไม้ไม่ได้ ว้าวเดี๋ยวเหล่ามันเหือเดี๋ยวมันล่ะ เอาเลยไหมเฮ้ยการพลอยเนี่ยเฮ้ย
เอาอันนี้คือขู่ขู่ความนี้
อืม
ไม่ใช่น่าเสียม
นี่แม่
เขาอยากว่าบริการยากเด้
ก็
อย่างเอาไปย่างไทยแต่บ่
เห็นอยู่บ่พี่น้อง เป็นหูหนูบ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่เนาะหรือว่าบ่แม่น เดี๋ยวสิขุดเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง
ตามนี่มันเลิกอะไรจะบอก
ทันแล้ว นี่
ว้าวอะไร
นี่ นี่ แมงขนูนพี่น้อง ได้สองตัว แต่ว่ามีอีก บางทีมันอันนั้น นี่พี่น้องนี่นี่นี่เห็นอีกเลย นี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่พี่น้อง นี่เห็นป่ะนี่ ควยมันเนาะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสิขุดเบิ่งก่อน ทันแล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ขนุนแดง ตัวเดียว สิได้ลายบ่มันนี่เนาะ <coughs> อันนี้ก็งูคือกันเนาะ แต่งูสิแม่นหรือบ่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ แปด <laughs> แปดซ้ำ จะมีหลายตัวเนาะ บางทีมันมีสองตัว แม่นบ่ บ่แม่นเบิดละ บางคุมมันก็มีฮอต เด้พี่น้องมีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งเนาะ มันกำลังมัน บางคุมมันมีหันหาหกตัวเนาะ ว้ายตื่นเด้อีแม่ ก็ได้ว่างู โอ้ ตื่นบดอีแหง ดึงคือ อุ้ย ดึงมาดึง ตอนนี้มีสองตัว มีอีกแล้ว สองตัวอ๋อ ที่มันถูกขุซ้ำ ไหนอีกแล้ว สามตัว คือสิเบิด เบิดเลย มันจะตัว ตัวเดียวป่ะ ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียว ตัวเดียวพอเลยสองตัว เฮ้ยน่าจะมีอีกข้างล่างพี่น้อง มีอะไรสองตัวพี่น้อง หูสองหูสาม เนาะขุดไปสิกระมวนอยู่ เมื่อแล้วกันเลย สี่ตัว ห้าตัวพี่น้อง มากินซับตัวหนึ่ง ได้ห้าตัว เห็นบ่ มีอีกพี่น้องนี่ หกตัว มันกำลังไข่นะช่วง กินแซ่บ เฮ้ยเจ็ดตัว งัดคอจนหัก จะมีอีก มีหูลงไปอีกได้ มีหูลงมาทาง แม่คอยจะไปทางไหน เบิดเลย เห็นอยู่เลยสิกับคุดม่วนอยู่พี่น้อง มีอีกเนาะ ลงไปอีก เบิดเลยเปล่า หูนี่นี่ <laughs> หูมันเลยพี่น้อง หูแมงขนูน แมงขนูน เบิดแล้วบ่เนี่ยเบิดละ จะมีจักตัว ตัวเดียว ตัวเดียว อะโกย ต้องใส่มือดุนเอา ไหน ไข่มันพี่น้องนี่ ไข่มันเนาะนี่ ไข่มันแหละนี่ มีอีกบ่ ว่าดินอ่อนๆนี่ก็บ่มี จกเบิ่ง ตัวเดียว ยังอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง สไลด์มีแต่ซับมันเนาะ เดี๋ยวหลุดไปได้ อืม เดี๋ยวเป็นครู มาหลายคนเติบเนาะพี่น้อง ส่วนเฮานี่ แนมหาน มันขนุนบ่เห็นเห็นแต่หน่อไม้ <laughs> เห็นหน่อไม้ก็หักอนามัย พุ่นแหละพี่น้องก็สิไปพ้นสรุปตอนนั้น เมื่อบ้านเลยเนาะตอนที่ถ่ายให้เบิ่งอันสิถ่ายให้เบิ่งว่าได้ผู้ใดได้ลายได้หน่อยเนาะ ก็ตอนนี้หาคุดก่อน เพราะว่าจังหน่อยสิบ่ได้ลาย หลายคนขนาด มานี่หาคุดก่อนจังไหนก็เจ้าสิเอาเบิดปะเนาะ ว่าน้ำอัน ผู้ด้านอันนี้ <laughs> ไม่ได้ว่าเรื่องเก่งหาอยู่หากินสุดยอดเบิ่งของก็ใหญ่กว่าหมู่ <laughs>
ได้แล้วนะท้องถ้วยแล้วนะ
ห่าน สองถ้วยเลยนะ
หาเนี่ยถึง
เป็นจังได้เนาะ กำลังฮีดยานาง
ฮีดยานาง
<laughs> ตอนนี้กำลังฮีดยานาง
มาแกงหน่อไม้ตัวเฮาหมักคนละฮีดเด้อ
<laughs> เบิ่งยุงกินแก้มอึกกระถึก มีแต่ยุง
ชอบใส่ยุงกระผู
<laughs> ยุงตัวผู้ กินแก้มเนาะ ตอนนี้ก็พากันเมื่อเลยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยแล้วก็ หิวข้าวแห้ง แห้ง จนสิบรอดแล้วตอนนี้ ขาก็ลอย ให้กี่หิวเข่ากันเนาะเพราะว่า อันนี้ก็โอ้โหจักจักโมงเลย โอ้พี่น้องตอนนี้ก็ สองบ่ายสองโมงเลยเนาะ บ่ายอิ่วเข้าโอ้โหเป็นไปบ่ได้ ขาตอน คือขาลอยแห้งแห้ง โอเคพี่น้อง ถ่าย อันถ้าไปเบิ่งอัน แมงขนุนตอนอยู่เทียงนาเด้อ ตอนนี้เมื่อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งแต่ละคนได้ลายสำใดแต่ว่ารู้สึกว่าคอยเองนี่สิได้ หน่อยกว่าหมู่ที่สุดเนาะเพราะเมื่อย คุดบ่เก่งคุดบ่ไวคือเขา เขาละเซียน <laughs> เขาละคุดเก่งเนาะพี่น้องหาเก่งสุดท้ายเขามานเขาบ่มาน ไป ไม่แห้งอะไร
กูได้บ่ถั่ว
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เขาก็มาฮอด เที่ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้ของป้าเนาะป้าไผ่อันนี้ป้อ เห็นอยู่บ่ ป้าคือมืดแท้ เห็นได้อันนี้สิเห็นอันนี้
ก้มเงยก้มเงยเจ็บขา
นี่ ป้า โพดว่า
เบิ่งนะเฮ้ย
บักหลายหนึ่งครึ่งของ
เขาสองคน้
โอ พลุก
แม่กับลูก
เอาโต๊ะก็เก็บดูตะขู่หาแล้วก็ทายเอาบัดนี้
เอา หลัก
ได้อีก
หลักเอามานำเลย
น่ะเพิ่นบ่ได้หลายหลักเอาของเขา
เฮ้ยของไม่เท่าก็ได้
เพิ่นเล่า
เสนาของอีแม่
ละ อีดิดมันบ่ได้เสียประกันภัยแต่เฮิงแล้วได้จะเป็นว่าใช่
พออีเบะได้ของไม่เท่า ที่ได้จะว่าบ่ได้เสียแม่เฒ่าอันนั้นมันก็บ่เสีย
ของอีแม่อันนี้
บ่ได้เสียบ่เสียแม่เฒ่าค้าง
บลายปันได
เช้าก็เอากูฮะภายในสิเอา
กูให้มันอยู่
สู้สู้คนของใหญ่ว่าได้ดอกพี่น้องพอนักคึกคึก
ของไงบ่ได้ใหญ่แต่ของบ่แม่กรุนก็ลา
เสื้อสีชมพูได้
บัว
บ่
โอ้ยอีนายมันกว่าฮอดเจ้าเท่าไร
โพดว่าอลีอหลอ
ยุงกินมาละถาง
เท่า
โห
หรือว่าไม่ทางเดียวนี่
ของบักใหญ่หนึ่งอันเนี้ย
เจ้า นั่นแหละที่เลือด
บัก บักหลายหนึ่ง
ยุงกิน
ก็คือว่าคุดคือกันบ่
นาย อ่าอ่าไปเอาให้หน่อยอ่ะ
มันไปสั่งใบ
เอา
บักหลายหนึ่ง
ว่าว่าสิบพันกับสิบพัน
อันนี้ของยายอันนี้อันนี้ เออ
เขาจะให้จักล้ำก็แล้วแต่สิบพัน
ยายนี่ก็ได้เด้อ
ยายต้องแหล่งนะ
เออนี่น่ะ
เบิ่งอะเฮ้ย
หลายเติบได้
ติดนี่แหละค่ะลูก
โอ้ยแล้วก็คุดอยู่ไหวๆเนาะนะพาย
คันได้คู่หูหันเต็มของมันบ่ได้คู่หู
เอามายังของเอง
บักหลายหนึ่งเออ
อ่าอ่านี่กูสิบพันคนละสิบพันกับอีนุ่น
ชื่อชื่อวายนะ
ฮันดีเห็ดของป้าไปเลยเห็นบ่
ฮะเด ปิดของไปแล้ว
โอ้ยเนี่ยด่าเองเว้ย
มาเบิ่งของยายนนอีกพี่น้อง
แม่บักไผ่สิบพันเบา
อีอีเนี่ยนะอีลาเอาแล้วให้กับเจ้าฮะ
เน
อีลาสั่งให้เจ้าแล้ว
่
ใช้นั่น
ยายนนก็
มันหยามันแห้งหมักกินเพราะล่ะ
ของกินอยู่
กระตาภาคชื่อมึงคือบ่ภาคว่าบอกมัน
สองถ้วยดอกใดนี่หลายเติบอยู่เนาะ
ป้าอีนั่นนี่ยืนเงินให้มึงเด้
อันนี้เป็นของของนางนุ่ย จงใจนักแห้งเลยจะหน่อยค่ะ ไม่ใช่เว้ยนี่ น่านลายเติบพี่น้องนี่
กระเพดาวเฮือง
ลายเติบเนาะเพิ่นก็ได้อ่า ของเจ้าของเฮงซับลาย เบิ้งของอีวึง อีวึงเจ้าของอีวึง
พี่ให้มึงได้กับเพื่อนน้อยนี่
นำกันนี่บ่
เดียวคุดกาบเดียวนี่
แล้วบัดนี้ฮะ
เมื่อเลย
อืม ครึ่งของ
เหรอวะ
ป้า
ก็เดี๋ยว
บักกะหลายพวกนี้เขาได้หลายค่ะวะ
ฟังจะเสียงกับ
ไปฮอดบ่แล้วไฟ
อันเนี้ยโอ้โห
ไปฮอดบ่แล้วไฟไปพุ่นแต่ไฟใหญ่นะ เพราะว่าอยู่ผุนมันหลาย
ไปเบิ่งของเฮาบัดนี้
ไปตรงไหนไหลอันนี้แหละ
บ้านไอ้น้อยเฮ็ดได้ได
เดี๋ยวมาเบิ่งของเฮา
เออเฮ็ดได้ได
เออได้น้อยเดียว
อยากได้ก็ให้มันดาวเอาโลดบอกมันแน่
ฮะ ผู้คือมีแต่ขี้ดิน
จักแล้ว
อื มของเฮาพี่น้อง
เมื่อตัวมันตายก็เลือกกินตัวมันเป็นก็เอาไว้
ของเฮากับอีแม่ แต่ซับลายกว่าเนาะอันนี้
คอยมาหาขุดแมง
ว้าตัว
โอ้มีผู้จับโทรศัพท์จะออกเลย
ขนูนนะให้แม่เอิญ
นะ โอ้โหมโฮมเขาหากันพี่น้องกะฮะ ได้บ่ซ้ำฮอดอัน ผู้นี่ผู้เดียว
คนเก่งเฮ้ย
คนเก่ง <laughs> เก่งอะไรเพิ่นหาอยู่หากิน ของเฮาได้หน่อยเดียวนี่ พอกินแล้วซ้ำนี่
พูดก็พอเลยกิน
<laughs> คนบางคน หน้าผากบาดมือกับบาด
มุดหาแมงขนูน
ดึง ตำตำหอดไม้เหรอคาตะแนมตะล่างบ่ ตำเต้ไม้เสียบอยู่ทางเทิง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาขุดเอาแมงขนูน
ว่าแบบใด
แต่บ่ฮู้พังไทยห้องห้องใดเนาะบ้านเพิ่นห้องแมงขนูน
แมงจีนูนเหรอ
แมงจีโนนบ่ เออ แมงจีโนน
ตัวใหญ่ค่ะบ่
ตอนนี้ก็พักทากินข้าวเลยพี่น้องกำลังเฮ็ดดูเห็นกินเนาะโอเคพี่น้อง